เดี๋ยวเอาไปคนละห่อก่อน เอาถือให้กำลังใจคนละห่อก่อนสวัสดีค่ะ
จ้าคนละห่อ
เดี๋ยวค่อยเอาอีก แม่เบลไม่ได้ซื้อนะ
เอาแม่เบลอีก
แม่เบลไม่ถูก
อืม
บอกใหม่ได้ไหมงวดนี้
อืม
ได้ไหมคะ เนาะโอเค เอาทำโอเคดิ โอเค โอเค
โอเค
วันนี้หนูต้องบอกตัวเดียวให้ถูกเหมือนเดิมโอเคไหม
อีหลาเลขออกตัวใดก็ว่างหัน เมื่อนี้เลขออกตัวใด
ว่าเอาเก้าบ่
หืม
อืม
ว่าอังเก้าบ่
ว่าอังเก้าบ่
โอว่าอันเก่า
อังเก้า
ว่าอันเก่าบ่สั่น
ว่าอันเก่าบ่
เพิ่นบอกว่าท่อง
เออเอาถามผู้แม่เพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าท่อง เพิ่นบอกว่าค่อยท่องปานใด
เออน้องฝันว่าติ
จ้า
ที่แรก
ฝัน
เพิ่นฝันว่าจังไหนจ้ะ
เพิ่นฝันว่าน้องปีใหม่มาหาแม่แม่ปีใหม่มาหา
อืม
บัดนี้ปีใหม่ใส่ละลูกเอาปีใหม่หมู่ลูกหั่น สิแม่นหลานน่ะสวอันน่ะสวง
บ่แม่น
จ้ะ
ปีใหม่ใส่ลูก ปีใหม่ใส่
ปีใหม่บ้านเฮาดิ
เอากันเอากะหันลาพ่อตาสวงหั่นล่ะ
เออ
อืม
อันน้องปีใหม่เกิดก่อนน้องฟ้าใสปีหนึงเพิ่นได้ฝันว่ามาเล่นน้ำเดี๋ยวมาบอกหาเอาฟ้าใส
อืม
จ้า
บอก 50บอก50เลยผู้นั้น
เพิ่นบอก
แม่น
ผู้นั้นมาบอกว่า50
อืม
อืม
ผู้นี้ตื่นเช้าขึ้นมามาบอกแม่ว่า50
จ้า
มาอันบ่ว่ามาบอกนี่มาหลอก
มาหลอก
อืม
มาหลอก50
แม่น
อืมอืม
เพิ่นบอกบ่ของ
บอกบ่มันสิออกลิ้นมาหลอก50นะสั่นบ่แม่นว่ามาบอกนี่มาหลอก
อืม
บัดนี้ผู้แม่ก็เลยคิดว่าเอ้า มันมาบอก
อืม
ทีนี้บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าแม่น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 ซั่น บัดนี้ตื่นขึ้นมา อีกมื้อที่สอง
อืม
บอก50นั่นแล้วมาบอกแม่อีก05กำลังดังไฟหนึ่งเข่าอยู่
อืม
อืม
คุ้มให้แม่ซื้อ
คุ้มให้แม่ซื้อบอกว่า05อีกดิจ้าแม่จะซื้อให้ลูกดอกแม่บางสิบอกกับแกจะซื้อให้ในเด้ออัน05ซื้อให้ใน
ซื้อให้แน่เด้อแม่วางสิบ่
มึงดูกูได้
เด้อ 50แล้วมาบอก50แล้วก็มาบอก05บัดนี้มื้อที่สามมากันยังมาบอกตัวเก่าอีก
อืม
มึงดู
อืม
ย้ำแล้วย้ำอีก
บอกยัง นั่นที่นอนได้ยังมาแรงกำลังสิรับเบานิทานสู่ฟัง
มันละเมอบ่
ละเมอ
อืม
อืม
ละเมอคือจังอันเป็นแบบว่าละเมอคือจังแบบ5005 5005ประมาณนี้แหมแบบว่า
ป้า
อืม
ก็เลยเอาอีหลานนอนซาแม่ซื้อให้ดอกนอนซา 5005น่ะบ่
จ้ะ
อ่า
รับมิดซีหลี
อืม
ขนลุกเลย
นั่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นจำบ่ได้ว่าเพิ่
กะโหลกลูก
เพราะว่าเพิ่นเว้ายังเพิ่นจำบ่ได้
นฝันหยัง บ้านนี้เลยถามเพิ่นว่าหันเพิ่นว่า พ่อใหญ่ย่อมาบอกว่าซั่น
เอาเป็นสั้นบ่จ้ะ
อืมถามมึงดู
อันมันเป็นแบบว่าแบบนี้สิแม่ป้ามันนอนลงมันก็เพ้อเบ้อขึ้นมามันก็เป็นแบบว่าเฮ็ดมือแบบจังซี่แหมเล็กๆน้อยตื่นนอนมันก็
อืม อืม
ชื่อเด้อ5005 5005
พูดอ่ะ
อืม
ว่าจังซี่ล่ะ
โอ
อืม
อืม้
ย
ไปแม่นอีพ่อใหญ่เราขึ้นฮอดพ่อใหญ่แล้วบุ
พ่อใหญ่นั่นแหละมาให้บาลานบอก
<laughs>
เราขึ้นฮอดอีพ่อใหญ่ย่ออีพ่อใหญ่เลี้ยง
เอา
เราขึ้นฮอดเด้อบุสิแม่นกินฮอดอีพ่อใหญ่เด้อบุ
อืม
อืม
05 50เด้อบ่ลูกบ่อีพ่อเฮาบอกกันบ่ อีพ่อเฮาบอกโอ้ยมันสิตกมัน
บ้านนี้ ลูก
เพิ่นว่า
สิตก
บอกสามมือติด
คิดฮอดบ่ได้หน่อย
3 มื้อติด
ฟังฟัง
05 50 3 วันติด
ว่าจังใดก่อนลูก อืมอีหล่ะ
คิดฮอดบ่ได้หน่อย
คิดฮอดพ่อใหญ่น้อยเด้
กินฮอดพ่อในนอ
ป่าแล้ว
พ่อในนอมาบอกว่าจังใดก่อนลูก
ฟังอยู่
คิดหอดซื่อ
ยังกินหมดจะกินอ่ะ
โอ้คิดฮอด้ซื่อ
ให เพิ่นมาบอกอีกได้บ่ลูกเพิ่นสิมาบอกอีกบ่
สั่น
บ่รู้บ่
บ่ฮู้
ๆบ่ฮู้
ไม่รู้
เบิ่น่ะ
ไม่รู้
เออเว้าดี
เบิ่งดูว่านี่ลูกบอกย้ำสามมือสามเทื่อ
แม่เป็นตาได้หลายเนาะ
ทั้ง 500 ว่าแม่ถือจักล้าน
<laughs>
มันเป็นแต่อยากหัวแท้
อืม
บ่ถือหลายจ้ะถือเพราะอัน
ของว่า
ถือเพราะอันนั้นถือเพราะ
ก็ได้
ได้ซื้ออยากซื้อกินมันซื้อไปแต่บ้าน
บ่มี
บ่มี
ซ้ำนี้
บ่มี
ทุนซื้อ
บ่มีทุนซื้อบ่มีทุน
ทุน
ซื้อ
คันห้าบ่ถือกะจักสิเอาหยังซื้อ
จ้าแม่นจักสิเอาหยังซื้อกิน
แนวกินให้ลูกให้หลาน
ผู้เพิ่นมีเงินซื้อก็ให้เพิ่นซื้อโลดจังซี่เนาะจ้ะ
จ้า
เนี่ยคนนี้เด้อค่ะบอก 5005บอกสามมือ
อืมไปแล้ว โอ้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 ยรถ
เฮี้ยงกัน
สามมือเลี่ยนกันแม่กะอุ้ยเสียดายเด้
เสียดายอยู่
มือนั่นน่ะเบลบ่ได้มาทายมือนั้นมีแต่แม่
อืมอืม อืม
รับมานี่กับพอให้ห้ามา
อืม
เพิ่นลงทางช่องเพิ่นแต่ว่าเบลบ่ได้ลงเพราะเบลบ่ได้มา
อืม
อืม
แต่ว่าพอให้ห้ากับแม่รับมานี่เราได้ลงอยู่แต่ว่าคนเบิ่งนี่
คนให้บ่ให้ความสนใจเลย
คนเบิ่งหน่อยแห้งค่ะเป็นหยังคือบ่พากันสนใจซั่นดิ
คันเลขเข้าคนสิเบิ่งหน่อยคันเลขบ่เข้าคนก็เบิ่งหลาย
อือหือ คนเบิ่งหลาย
อืม
นี่เด้นี่เด้เบิ่งดูนี่นี่นี่เห็นบ่นี่
เออนี่หลักฐาน แม่นบ่เบิ่งดู
เนี่ยอันนั้น
ค่ะ
เออ
เลขลูกบอกนะ50
อ่ะ
จ้า
อัน 77กับ72น่ะแม่เพิ่นฝัน
อืม แม่ฝัน
จ้าฝันเห็นงูสองตัวหัวมันตอดกัน
เห็นงูสองตัว อืม
หัวมันก็หยอกกันตอดกันหยอกกันเฮี้ยงกันเฮี้ยงกันไป
อืม
อืม
มัน
เนี่ย
มาเดี๋ยวบุมันออก เดี๋ยวบุเปลี่ยนนะจ๊ะ
อันนี้คืองวด
งวดที่ผ่านที่มันออกมานี้แหละค่ะ
ก่อนงวดที่ผ่านมา
นี่งวด มือนี่แหละค่ะเห็นไหม
งวดถ้าออกมื้อนี้ล่ะนี่
1 สิงหาเอาถือดีๆนะนี่อันนี้คือให้เบิงหลักฐานวันลูกเลขลูกก็คือหาศูนย์ลูกบอกเม็ดเดียวน้องฟ้าใสที่แลนไปแล้ว
จับไว้ดีจับไว้ดีเพิ่นสิให้ อืมฝันแม่บ้านนี่มันฝันแม่นี่77มันบ่เข้า
พูดที่นางอยู่
จ้า
ส่วนใหญ่เนี่ยลูกสิแม่น
แม่น
บอกคนใดกับคนหนึ่ง
มันจะเข้าลูก มันจะเข้าได้ภายสามคน
อืม
มีอยู่สามคนสามเด็ก
นี่ นั่น
ที่
อืม
หนึ่งคน
สลับกัน
แม่นค่ะหนึ่งสองสาม
อืม
สามสามใบเท้า
ลุงก่อนบ่แม่นได้หลายปานหยังบ่ลุงก่อน
บ่รู้น้ำเพิ่นเด้เพิ่นบ่ได้มาหา
บ่ บ่ได้มาหาอืม
จ้ะ อันแม่ตุ้ยก็บ่ได้มาหา
จ้ะ
คุณเจียเพิ่นมางวดบางหันงวดนี้เพิ่นบ่ได้ขี่รถมาหา
โอ้ก็กินน้ำขวดใหญ่แต่นอกบาทเนี่ย
เอาลงซะตัวเลข
หิวแล้ว
อืม
เอาลงซะ
มั่ง
อืม
เวลาก็ไปอยู่
เดี๋ยว
เอาให้พี่น้อง FC พิมพ์รอไว้
เอาเพื่อนเขาลองหอยน้องเบาบ่
ทีมรอบ
เบาก่อนแล้วก็ให้ไปฟันมึงเดี๋ยวลองถาม
เมื่อกี้เว้าอีหยังบุ
เดี๋ยวลองถามซื่อ
ตั้งกองตั้ง
อืม
มาน้องฟ้าใสนั่งสวยๆลูกเดี๋ยว
นั่งสวยๆ
แม่เบลจะถามนะทีนี้
จะถาม
ๆอืม
อืมเกาหัวก่อน
อืม
แม่เบลจะถามนะว่า
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพร้อม
อืม
โอเค ทำมือโอเคก่อน พร้อมไหม
ห้อง
พร้อมค่ะ น้องฟ้าใส เลขงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นี้
ได้แล้วไปลูกได้เลขแล้วไป
เสียเป็นซื้อตัวใด
058
ก็บอกจากฟัง
เดี๋ยวดุ้ง
058
058
ขั้น
ขั้นใส่ขั้นใส่
มันกัด
ขั้นใส่ ขั้นนี่
ก็ถือว่าน้องบอกเราดิ
เอา058
เพราะว่าที่เรียกก็บอกนั่นแหละ
ต่องวดไปเลย
ลูกเก่านี่บ่
เอาต่องวด 058
เพราะว่ามาฮอดที่แรกๆก็บอกแล้ว058
เพิ่นบอกอยู่หั่น
บ่
ป่านนี้ก็ยังย้ำคำเก่า
เอาไว้เป็นแนวทางเบิ่งซะก่อน
เอาไว้เป็น
จ้าเป็นแนวทางเบิ่งเฮาฟังเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเขามา
จังค่อยมา
เลขมันบ่
ไปมาอีก
ตามน้อง
มีหางมันบ่มันเป็นเลขหมุนเนาะเฮาบ่ได้ไปดึงไว้เนาะ
แอน แอน แอน
พระเจ้าก็ดึงหมุนเนาะ
จังค่อยมาตามน้องอีกที่
มันจะไม่สิหมุนมาสิถูกมาหยังเนาะ
เดี๋ยว มื้อแลงอีหลาฝันอีกแน่เด้อ ถ้าฝันแล้วบอกแม่เด้อว่าได้ตัวใดโอเคบ่แต่ว่าอันนี้เอาอันนี้ไปก่อนแม่นบ่ ตัวใดก็
058
บ้ยสุดยอด
โอ
ก็
้ยออก
เลย
ชัดเจนแท้
เสียงดังบ้าบาดนี่
ชัดเจน
<laughs> เสียงดังดังค่ะบาดนี่
แล้วก็ มื้อแลงอีหลาฝันอีกเด้อ
เออ
โอ้
โอเคเยี่ยมมาก
จ้าตัว
พูดเพราะๆค่ะ พูดเพราะๆ
ปันอีกเด้อ
โอเคค่ะ
เออโอเคค่ะ
เก่งแล้วเก่งแล้วว่ะ
โอเคค่ะ
058
ใช่
ถูกไหมคะ
ถูก
นี่
FC ว่า ไปเล่าก่อนบ่ว่าซั่น
เสียงดัง
แม่นแม่นว่าสิเว้าอยู่
เอาไปเพื่อนบ้านก่อนบ่
เอาไปอันนั้นละก่อน
แม่น
แม่นโอ้แม่น
มาอีละ
น้องฟ้าใสเนาะ
ไปเล่าก่อนก็ได้เด้อ FC เด้อนะครับหาลังเทียมันเป็นโชคของไทเฮานะครับ
คนขี้หัวลูกเลย
แม่น
แม่น
เพิ่นบ่เคยเว้าจังซี่เด้
บ่เคยเว้าชัดเจนปานนี้เด้อ
ปกติบ่เป็นแบบนี้
ลบหน้ากับอัน
ลบแล้วเด้ถ้าเส้นตะกอดอีกโดนลบหน้ายาน
แต่เส้นตะคอด
จะแต่เส้นตะกอดญี่ปุ่นละยาน
คุณเนาะ
ว่าเข้ากล้องเลยเด้
เออ
วันนี้กันล่
พอลุงถามเด้ว่าเส้นตะกอดพอลุงก็
อเนาะ
จะบ่ได้จักเทียดอกบัดนี้เส้นคุณแล้วท่านว่าเส้นตะกอดเส้นเนาะ
มันว่าพุ่นเหลือ
เออแม่นอีหลี
แต่เส้นตะกอดปุ่นล่ะตั้งแต่เลขอัน506ปุ่นล่ะแม่ได้ยิน566เพิ่นว่า506เพิ่นว่าบ่ท่อง
อืม
คุณยายน้อยเพิ่นก็เลยเอาให้
น้อยๆนะ น้อยๆ4 ขวบนะฝันคุณผู้ชมเงืดบ่ เรารู้จักมาเว้าสู่แม่ฟังเงืดบ่เป็นตาเงืดบ่
อันใดลูกอีหล่ะลูกชายนี่เตะอ่ะ
FC ก็มาน้อยหน่อยเป็นจังไดบ่นี่
เอาเลขเขาก็ต้องมาเบิ่งหน่อยตัว
บ้านนี้ถ้าซุมมันเพิ่นบ่เห็นน่ะเพิ่นถามว่าแม่นหลังหวยออก
อ๋อเอาคลิปเขาก็ลงไปก้อนหนานั่นดูเด้
เดี๋ยวไปให้แคบค่ะ เพิ่น
แม่น
แม่นจ้ะเพิ่นบ่เห็น
บ่เห็น
เอาเพิ่นบ่เห็น
บ่เป็นหยังดอก
บ่เห็น
คันคลิปลงไปก้อนหนามันก็มีก้อนหนาก้อนหลังอยู่เด้
ใช้อีลามักตัวใดจะสี่ให้แน่อีลามักตัวใด
พุ่นพุ่นพุ่นไปนั่งพุ่น
ควรไปนั่ง
ไปนั่งเดี๋ยวบ่ขั้นนั่นน่ะให้เขาสี่ก่อน
ได้ไหมล่ะ
เด้แม่บิวเขียนไปแล้ว
นั่งซี่ตัวเอาไปซี่
ใส่อีลามักตัวใด
แต่เพิ่นสิกลับก็มักตัวใดโดนล่ะทั้งหลัง
เลข8 นี่บ่8หยัง นี่มักอันไหนลูก
ใส่ตัวใดลูก
มักอันนี้
มักเลข 8
มันสี่แต่แปดก็ยังว่าเด่นแปดบาทนี่ก็ติด
มันก็ติด 58นั่นเด้
ก็สี่แต่แปดสี่ทั้งใต้ให้เบิ่งก็เบิ่งก็สี่เลขตัวเดียวก็บ่รู้
เอาสิเลขตัวเดียวดิ
ก็ 58 นี่แหละเพิ่นอ
บ่ฮู้ได้งวดนี้
เขามักเลข8นั่นดิ
อกปาก
เพิ่นมักเลขแปดงวดที่มาเพิ่นสี่ตัวเดียวเฮ็ด
อืม
เอาแม่ถือ
จังไดล่ะบาดนี้แต่ว่าเพิ่นดึงมาใส่แล้ว
เอาแม่จับเลขบาน
เอ้ยจับเลยให้แม่จับบ่ลูกให้น้องฟ้าใสจับ
ให้แม่ถือให้แม่ถือ
แม่นผู้จับแม่นผู้
แม่แม่แม่
จ้าแม่ถือแม่ถือน้ำเนาะโอเคบ่ตกลงไหม
จับ
แม่ยับไปนะ
คะ แม่ถือ
โอ้เพิ่นอยากถือเองนี่เดียวนี่
เพิ่นอยากถือเองเอาถือเองลูกอ่ะ
อืมโอ
จับ้
ย
มาทางนี้ลูก
เพิ่นมั่นใจเด้เพิ่นบอกเลขถือเพิ่นเลยมีความสุข
ตรงๆแอน
อืม ได้กินขนมวันนี้ได้กินตุ่มตามเพราะว่าย่ายรัดบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวถ้าหนู
เค้กเพิ่นบอกเค้กเพิ่นมาเค้ก
บัดนี้
ฝันเดี๋ยวแม่จะซื้อเค้กมาให้โอเคไหม แต่หนูต้องฝันได้ตัวเดียวโดดๆให้ถูกเหมือนงวดก่อนโอเคไหม สัญญา
ว้าว
ป้าดบังดูคุณผู้ชมเด็กหน่อยหน่อยฝัน
<laughs>
บอกให้ตายังเกาะมาบอกอีกในเด้อ
ตาอหยังตา
จับดีๆลูกจับตัวเลขดีๆ
ตาหยังลูกอีพอ
ตาพ่อนี่เนาะ
ตาอีพอยัง
จับดีๆ FC จะเวียนหัว
ถือดีๆอย่าสั่นลูก
อย่านิ่งนิ่งๆ
พ่อนี่เนาะ
พอแน่นอน
น้องชื่อน้องฟ้าใสนะคะเลขที่น้องบอกต่องวดคือ058แต่ว่า
คือมัน
รอน้องฝันก่อนนะหน่อยๆนี่4 ขวบนะฝันบอกแม่3ขึ้น
บอก
บอกแม่3 มื้อติด
สามมือติด
อืม ซื้อให้แน่เด้อแม่
ยามมื้อเช้าแล้วก็มายามมื้อเช้ายามมื้อแลง
พูดอ่ะ
ยามมื้อแลงยามนอนประมาณ2 ทุ่มกว่าๆ3 ทุ่ม
อืม
แกนอนแล้วแกเลยตื่นขึ้นมาแกเลยบอกว่า5.5 5.5 แกว่าจังซี่
พูดอ่ะ
แต่แกก็นอนเลยไปเลยแต่ว่าโอ้แม่จะซื้อให้ดอกอีหลานนอนซะเด้อลูกเด้อนอนซะเด้อก็หลับไป
อืม
อืม
เลยแม่
อืม
อืม
ก็แปลกอยู่ว่าคือบอกงวดสิถือคือบอกจังซี่มันพ่อใหญ่โยม
อืม
อืม
มันอีพอแล้ว อีหลีบอกคือจังไดกันนี่
อืม
เนี่ย
เอากระดาษเลขออก
มันจังไดจะเทียเพิ่นบ่ได้มาบอกโดน
เอาแม่ถือให้แม่เอาพ่อละบ่
อืม
คือเบิ่งหน่อยแท้
เด้นี่ ฟ้าใสนี่
งวดนี้น้องบอกต่องวดคือ058ว่าซั่น
058 058
เอา
เขาบอกว่าไร
บอกตองวด
บ่
ความบาดนี้
แล้วพี่น้อง
ฟ้าคือเว้าชัดเจนชัดเจน
ดังๆอีกลูกดังๆอีกที
เอาดังๆ